เดี๋ยวสวดมนต์ด้วยกันนะคืนนี้ สาธุน้อมนำส่งบุญสู่พระสยามเทวาธิราช แล้วก็ทหารหาญที่ปกปักรักษาประเทศนะ รวมพลังบุญด้วยกันคุณ จิตตานุภาพของคนบุญหลายๆคนรวมกันมีพลังครับ ช่วยกันสวดมนต์นะ โอเค อย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหาย วันนี้คนก็เยอะเหมือนเดิม ดีมาก ขอบพระคุณกันทุกคนนะ ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย ผมไม่รู้จักก็หลายคนนะ ทักทายกันได้คุณ ผมชื่อดรโน้ตนะ ดรโน้ตธรรมปัญญา <laughs> หลายคนบอกว่าอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ช้างนะ ไม่ใช่ครับ อาจารย์ช้างก็อีกท่านหนึ่งนะ อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่า ไม่ใช่นะครับ เอ้าหนูนึกว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ช้างไง ไม่ใช่ครับ บอกไม่ใช่ยังไปถามว่าจริงอะอ้ำเปล่าอีกไม่ใช่นะ อาจารย์ช้างช่วงนี้งานชุกไงกำลังจะปีใหม่เดี๋ยวต้องทำนายราศีอะไรอย่างงี้นะ ของผมไม่มีคำทำนายอะไรนอกจากบอกว่า คนทุกคนเป็นทายาทแห่งกรรม เราจะได้รับผลแห่งการกระทำที่เรากระทำไว้เสมอ ไม่วันใดก็วันใดครับ คุณอ้วนกัญญารัตน์สังสีแก้วสาธุการครับ ทักทายได้คุณทักทายได้ เดี๋ยวสวดมนต์ด้วยกันนะ ขอเรียนเชิญคุณ ใช้เวลาไม่นานส่งพลังพร้อมกัน เป็นพลังงานครับ ท่านพอลีรูปเดียวพลังงานยังขนาดนั้น พวกเราก็ศิษยานุศิษย์ก็ต้องมีพลังบ้างแหละคุณนะ ช่วยกันนะอาราธนาพันเอกพันครูครับ ชีวิตของท่านแบบ ผสมผสานดีเหลือเกิน คุณทั้งหลายครับเดี๋ยวเราสวดมนต์ด้วยกันนะ ท่านทั้งหลายครับ น้อมอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพพันเอกพันครูนะครับ เจ้าภาพบูชามาลาการ ทั้งเจ้าภาพรายเดือน เจ้าภาพรายพิเศษ และก็เจ้าภาพรายต่อเนื่องนะครับ ขอน้อมโมทนาสาธุการในส่วนบุญนั้น อันเกิดเป็นพานมาลาการอันงดงามที่เป็นพานสดใหม่ในการบูชาทุกวัน ด้วยมหามาลาการนั้น เราได้ทำตามคติธรรมของพระมูลคันธกุฎีคือกุฏิพุทธเจ้าว่าเป็นกุฏิอัน บูชาด้วยเครื่องหอม เป็นกุฏิที่หอมกรุ่นด้วยกลิ่นของศีลของธรรมและการบูชา ขอมหามาลาการอันข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมบูชานั้นเป็นไปดังคติธรรมนั้นจงทุกประการด้วยมหาคันธมาลาบูชานั้นเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนากำลังแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ปรากฏเกิดรวมลงด้วยกระแสบุญกุศลนะครับพระเจ้าได้ประกอบทานรักษาศีลเจริญภาวนา อันบำเพ็ญมาดีแล้วตั้งแต่ต้นจนบัดนี้อันกำลังบำเพ็ญอยู่ณขณะจิตนี้และจักบำเพ็ญต่อไปในกาลอนาคตข้างหน้า รวมเป็นบุญ3การกิริยาด้วยบุญกิริยาแห่งอดีตปัจจุบันอนาคตรวมเป็นหนึ่งประสิทธิเป็นมหาโพธิญาณบารมี ขอน้อมรัตนากระแสนี้นิมนต์อาราธนาสมเด็จพระปฐมบรมมหาพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธสิกขีทศพลญาณที่1สมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐมโปรดเมตตาสถิตเหนือเศียรเกล้าเป็นประธานใหญ่เป็นประธานบุญเป็นประธานมงคล ขอน้อมรัตนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่ง ประสิทธิเป็น มหาบารมีธรรมอาราธนาในบุญกุศลนั้นเกิดเป็นวิมานทิพย์วิมานทองวิมานแก้ววิมานธรรมครอบเหนือเศียรเกล้ากายใจจิตวิญญาณข้าพเจ้า บัดนี้เป็นการเวลาแห่งการมงคลข้าพเจ้าขอน้อมจิตสวดมนต์เจริญภาวนาน้อมจิตนี้บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายด้วยเครื่องบูชาสักการะเป็นพานเอกพานครูนี้ขอน้อมนิรมิตด้วยกำลังบุญกุศล ให้กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ธูปทิพย์เทียนทิพย์พานบายศรีทิพย์เครื่องบูชาทิพย์อันเป็นเลิศยกด้วยจิตสว่างบรรเจิดบูชาคุณของพระพุทธเจ้าบูชาคุณของพระธรรมเจ้าบูชาคุณของพระสังฆเจ้าจงทุกประการนั้นเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมรัตนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมรัตนาพระธรรมเจ้าทุกพระธรรมขันธ์โปรดเมตตาเสด็จมา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้าสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมรัตนาพระอริยสังฆเจ้าทุกรูปทุกนามโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า บัดนี้ดวงจิตของข้าพเจ้าได้รับการบวชด้วยมหาไตรสรณคมเป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบไม่มีประมาณข้าพเจ้าขอนอบน้อมจิตนี้สักการในการสมาทานศีล ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียนการทำร้ายชีวิตทั้งปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการลักทรัพย์การลักขโมยการคดโกงทั้งปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามการหมกมุ่นในกามทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบพูดเท็จพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดทั้งปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการเสพสุราและยาเสพติดอันเป็นต้นทางแห่งความประมาททั้งปวงดวงจิตข้าพเจ้าทรงไว้ด้วยวิสุทธิเบญจศีลครั้นเมื่อข้าพเจ้ารักษาศีลศีลจึงรักษาข้าพเจ้าสีเลนะ สุคติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย ศีลทั้งหลายจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข ศีลทั้งหลายจึงเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ ศีลทั้งหลายจึงเป็นบ่อเกิดแห่งพระนิพพาน ข้าพเจ้าทรงไว้ด้วยวิสุทธิเบญจศีล และวันนี้ธรรมปัญญาได้สาธยายในเรื่องราวของศีล อันปรากฏเกิดด้วยศีลในข้ออาบัติปาราชิก และอาบัติสังฆาทิเสส ปรากฏเป็น 17 ข้อแห่งสมณเพศ อันควรปฏิบัติกระจ่างชัดในใจผู้คนทั้งหลาย ให้เราไม่ประมาทในการที่ทำให้พระภิกษุท่านล่วงละเมิดในศีลทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยอานุภาพแห่งความบริสุทธิ์ และการเรียนรู้ และมหาปัญญาธรรม ได้น้อมนำเรื่องราวของพระเดชพระคุณท่านพ่อลีธรรมทโร เจ้าวาดวัดอโศการาม ผู้ก่อตั้งวัด และเรื่องราวของพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ประสิทธิรวมลงเป็นหนึ่ง เกิดเป็นความสว่างไสวไม่มีประมาณ และอานุภาพแห่งบุญกุศลอันข้าพเจ้าได้เป็นเจ้าภาพตักบาตรถวายพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวาระ 50 ปี 50 วันสวรรคต คือปัญญาสมวาน ได้น้อมถวายพระภิกษุสงฆ์ 93 รูป และเหตุแห่งบุญอื่นๆ ในการเกื้อกูลพระสงฆ์ทั้งที่เอ่ยแล้วก็ดี ทั้งที่ยังไม่เอ่ยก็ตาม ทั้งที่รับรู้แล้วก็ดี ทั้งที่ไม่รับรู้ก็ตาม ปรากฏเกิดเป็นวงบุญอันสว่างบรรเจิดในวงบุญญาเขต และมหาเจตนาในการสร้างหนังสือธรรมทานเป็นจิตอธิษฐานฉบับธรรมปัญญาภิวัฒน์ หนังสือเล่มสำคัญในการให้คนทั้งหลายได้สร้างบารมีธรรมด้วยความกระจ่างชัดในการตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญทั้งหลายเหล่านั้น จงปรากฏเกิดเป็นเครื่องบูชาโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อหัง วันทามิ ทูระโต อหัง วันทามิ ธาตุโย อหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายด้วยมหาบุญกุศลอันประกอบด้วยทานศีลภาวนาบังเกิดเป็นศีลสมาธิปัญญาเป็นจิตอันสว่างไสว น้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมถวายเป็นธรรมบูชา น้อมถวายเป็นสังฆบูชา แด่พระพุทธธรรมพระสงฆ์ คือดวงแก้วสามประการแห่งพระรัตนตรัยทุกประการนั้น น้อมถวายบุญแก่พ่อแม่ และครูอาจารย์ทุกภพชาติของข้าพเจ้า ทั้งในชาตินี้และชาติใดๆ ท่านผู้เกื้อกูลข้าพเจ้าผู้มีพระคุณต่อชีวิตนี้ ที่สนับสนุนข้าพเจ้าจนมีวันนี้ ขอจงได้มีส่วนในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาดีแล้วทุกประการ แม้เหตุการณ์ใด อันเป็นการประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น พ่อแม่ครูอาจารย์นั้นและผู้มีพระคุณนั้น รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่เคยล่วงล้ำก้ำเกินซึ่งกันและกัน ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ตาม บัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดด้วยจิตขอขมากรรม ด้วยอำนาจบุญนั้น ขอจงเกิดเป็นมหาอโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน เกิดเป็นมหาอภัยทานอันประเสริฐ ซึ่งกันและกัน และเกิดเป็น ดวงจิตอันเลิศในการยกโทษเว้นโทษอดโทษซึ่งกันและกันโดยบริบูรณ์บัดนี้ขอกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายจงสิ้นสุดการส่งผล ดวงจิตอันเปี่ยมกำลังพลแห่งบุตรแห่งพระพุทธเจ้าผู้มี พระทศพลเป็นธงชัยนำทางข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพุทธศาสนิกชนผู้เดินตามรอยพระบาทพระศาสดาตามรอยพระอริยเจ้าเข้าพระนิพพานด้วยดวงจิตอันเบิกบานนั้นขอท่านผู้เจริญทั้งหลายได้โปรดเว้นโทษงดโทษอดโทษอภัยโทษโมฆะโทษและวิมุตติโทษในกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายโดยสิ้น แม้แต่กรรมใดๆที่ใครทำกับข้าพเจ้าไว้จะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมข้าพเจ้ายกอโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นโดยบริบูรณ์สิ้นสุดการส่งผลและการผูกพยาบาทในสัญญาอาฆาตต่อกันทุกประการ ด้วยจิตอันบริสุทธิ์นั้นข้าพเจ้าขอประสิทธิเป็นมงกุฎพุทธเจ้าคาถาอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิตโจพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูกตรีเพชรคงคงอิสวาสุสวาสุอิสุสวาอิพุทธปิติพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิด้วยมหาจิตอธิษฐานข้าพเจ้าตั้งจิตไว้ดีแล้วและมหาพยาทานอันประเสริฐที่ประกาศไว้ดีแล้วชัดนั้น จึงเกิดเป็นมหาเจตนาด้วยความบริสุทธิ์และวิมุตติทั้งหลายจงเกิดเป็นกระแสบุญเกื้อกูลเชื่อมโยงให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญทางโลกเจริญทางธรรมได้เป็นผู้คล่องตัวในการสร้างบารมีจะเป็นทานก็ดีจะเป็นศีลก็ดีจะเป็นภาวนาก็ดีขอให้มีเหตุและปัจจัยสนับสนุนให้ข้าพเจ้ากระทำกิจนั้นได้โดยชอบประกอบด้วยธรรมได้โดยง่ายได้โดยสะดวกได้โดยมีการสนับสนุนเกื้อกูลด้วยอานุภาพนั้นข้าพเจ้า ขอตั้งจิตว่า ในภพชาตินี้ข้าพเจ้าได้รับสิ่งยากในการเกิดเป็นมนุษย์แล้วข้าพเจ้าได้พบพระพุทธศาสนาแล้วข้าพเจ้าได้เจริญชีวิตตามพระธรรมคำสอนแล้วข้าพเจ้าได้เติมเต็มชีวิตให้มีค่าด้วยปัญญาแล้วจะขอให้การเหล่านั้นเกื้อกูลหนุนส่งข้าพเจ้าได้เป็นผู้เป็นพุทธศาสนิกชนอันบริสุทธิ์เป็นหน่อเนื้อนาบุญของพระศาสนาแม้นกำเนิดเกิดมาในภพชาติใดหากยังต้องเวียนว่ายตายเกิดขอจงบังเกิดใต้บวรพุทธศาสนาเป็นต้นไปได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิเป็นตระกูลที่บริบูรณ์ด้วยปัจจัยแห่งการสร้างบารมี ด้วยมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติพรหมสมบัติอริยสมบัติและนิพพานสมบัติสถิตมั่นในกายวาจาจิตนี้ด้วยอานุภาพแห่งจิตอธิษฐานอันข้าพเจ้าตั้งจิตไว้ดีแล้วนี่คือเสียงจากคฤหัสถ์ประกาศธรรมผู้ออกอากาศกระจายเสียงธรรม 1664 ราตรีเป็นปีที่ 5 ของการสร้างบารมีในนามไลฟ์ธรรมปัญญาและครอบครัวธรรมปัญญาขออานุภาพนี้จงปรากฏเกิดด้วยคุณงามความดีต่อผู้ใดที่เป็นกัลยาณมิตรต่อวงบุญของข้าพเจ้าและวงบุญที่เกื้อกูลพระศาสนา จงได้รับอานุภาพแห่งบุญนี้เต็มส่วนจงทุกประการ ท่านใดที่มีจิตเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดหลงผิดหลงทางแล้วไซขออำนาจบุญนี้จงไปกลับจิตกลับใจเขา ให้ได้มองเห็นถูกต้องถูกตรง ถูกจริงถูกควรตามรอยบาทพระศาสดาอย่างมั่นคง และการใดที่เราประสงค์จะสร้างบุญเกื้อกูลพระศาสนา จะเป็นการเกื้อกูลในหมวดของทานก็ดี จะเป็นหมวดศีลก็ดีหมวดปัญญาก็ดี ขอเหตุแห่งบุญนั้นจงปรากฏเกิดได้โดยง่ายทุกประการ ด้วยอานุภาพแห่งการตั้งจิตมั่นในวาระการนี้ บุญกุศลใด อันปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้ประกอบไว้ดีแล้วภายใต้พระบรมโพธิสมภารขอน้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทุกประการ ขอบุญกุศลนี้น้อมถวายตรงต่อองค์พระสยามเทวาธิราช พระสยามรัฐิกเทพ และเทวดาทั้งหลาย พระหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรีเจ้าพ่อเจตภพเจ้าพ่อหอกลอง เทวดาที่รักษาขอบเขตขันธสีมา รักษาประเทศชาติชายแดน เทวดาประจำตัวทหารหาร เทวดาที่ดูแลทีมสนับสนุนในการเกื้อกูลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้น ด้วยอานุภาพบุญ จงปรากฏเกิดเป็นเหตุของความอยู่รอดปลอดภัย ด้วยอำนาจบุญกุศล เป็นเกาะแก้วกำแพงกั้นคุ้มครองภัย เป็นเกาะทองป้องกันภัย เป็นเกาะเงินเจริญในความปลอดภัย ด้วยอานุภาพแห่งจิตอธิษฐานนี้ จงทุกประการถ้วนทั่วทุกคนทุกตน ทุกองค์ ทุกท่าน ทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิเทินสาธุสาธุสาธุครับ ท่านทั้งหลายครับ น้อมจิตแผ่บุญไปในจักรวาล ด้วยบุญอันไม่มีประมาณอันข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาดีแล้ว ทุกประการด้วยกายวาจาใจ ด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาบังเกิดเป็นศีลสมาธิปัญญาเพียงใดขอจงแผ่ไปในไตรโลกธาตุไม่มีประมาณ ใน31ภพภูมิ ในภพภูมิเบื้องสูงภพภูมิเบื้องกลางภพภูมิเบื้องล่าง ขอบุญกุศลสร้างจงสว่างไสวไปถึงภพภูมินั้นข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนาพระฉัพพรรณรังสีพระรัศมี6ประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ประสิทธิรวมลงด้วยกระแสบุญของข้าพเจ้านำส่งแผ่ไปให้ไพศาลในจักรวาลนี้ ท่านใดต้องทุกข์จงเป็นสุขด้วยบุญนี้ ท่านใดเป็นสุขจงเป็นสุขยิ่งขึ้นด้วยบุญนี้ ท่านใดปรารถนาจะโมทนาสาธุการจงมีส่วนในบุญนี้ พุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานะ ปัจจโยโหตุเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาตั้งจิตอธิษฐานครับ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริ6ประการ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่ง ประสิทธิเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลาวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรม ธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุข้าพเจ้าขอรู้ขอเห็นขอเป็นขอปฏิบัติขอบรรลุ ซึ่งธรรมนั้นจงทุกประการนับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเทินนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุครับ สว่างไสวเช่นเคยนะคุณทุกคนครับ ก็เป็นบุญกุศลที่เราประกอบด้วยกันมาวันนี้ก็ปิติมากนะในบุญทั้งหลายแล้วก็แม้ว่าจะมีผู้สูญเสียเป็นวีรบุรุษของชาติอีกหลายนายก็ขอบุญทั้งหลายจงเกื้อกูลหนุนส่งเขาเหล่านั้นให้ได้สู่ทิพยภูมิอันสุขสงบเป็นนิจนิรันดรเถิดนะครับสาธุการครับ